พ่อกับแม่ตายไปแล้วเนี่ยครับหลวงตาทีนี้เราเอาอัฐิหรือกระดูกท่านไปลอยอังคารแต่มีสินแสมาบอกว่าที่เราไปทำแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่เจริญหรือไม่รวย
มันจะเจริญไม่เจริญมันไม่อยู่ที่อัฐิมันอยู่ที่เรา
ครับ
มันอยู่ที่เราคิดได้มันคิดไม่ได้
อ๋อ
อย่าไปเชื่ออะไรมัน ฟังแล้วก็พิจารณานะมันจริงเหรอวะ ไม่ใช่
ครับ
มันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพ่อตายแล้วไปไหนแม่ตายแล้วไปไหนนู่นน่ะยิ่งดี
อืม
เขาไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่กับมนุษย์หรือข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย
ครับ
หรือก็เกิดเลยเนี่ยไม่ไปไหน
ครับ
อยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ แต่อยู่ในภูมิไหนกันนั่นเอง
ครับ เพราะหลวงตาเคยบอกว่าวิญญาณไม่ได้อยู่ในกระดูกแล้วนะครับ
มันจะไปอยู่ทำไมในกระดูก แต่ถ้าคุณจับกระดูกเขาก็เห็นอยู่นะ
อ๋อ
ถ้าจับมาแล้วก็
มันบันทึกไว้
มันนึกถึงเขาเขาก็เห็นอยู่ว่าเรา
ครับ
เราจับกระดูกเขาเพราะเขาเป็นวิญญาณไง
อ๋อ ถ้าเราเลิกฟังสินแสแล้วมานั่งสวดมนต์แผ่ให้พ่อให้แม่นี่เราน่าจะเจริญขึ้นนะ
ใช่ ใช่
ครับ
แผลเขาดิ
อืม อ่าแมวที่เลี้ยงไว้ถูกรถชนตายเนี่ยครับหลวงตาอยากรู้ว่าแมวจะไปเกิดที่ดีไหมนะครับ
ก็ก็ดีแล้วเราจะได้หมดภาระกับแมวไง ก็แพ้มันไปหลวงปู่ส่งวิญญาณให้มันหน่อยนะ หนูสาเลี้ยงมาตั้งนานเนี่ยผูกพันกับมันมาตั้งนานนะ
อ๋อ ครับ
นะ
อืม
ตัดสายใยแล้วล่ะนะ
ครับ
แต่บางคนยังตัดไม่ขาด
ค่า ตัดไม่ขาด
คิดอยู่นั่นนะ
อ๋อ
แมวตายไปสิบปีแล้วยังอยู่กับแมวนั่นนะ
อ๋อ
โอ้โห
ครับ
เขาเรียกว่าโอ้หนอชีวิตอะไรประมาณนั้น
บางคนรักหมารักสุนัขรักแมวยิ่งกว่าลูกอีกนะครับ
โอ้โหแตะไม่ได้เลยฮะ
มัน ครับ
ไปไหนก็ไปด้วยเลย
อืม ค่าอาหารมันแพงกว่าเราอีกนะครับ
ตัวตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดเนี่ย มันมีแม่ชีอยู่ที่ถ้ำเมื่อก่อนเนี่ยกับพระ พระน่ะจะเอา เอาลิงมาเลี้ยงลิงผัวเมียตัวเล็กๆอ่ะ บอก ครูบา ครูบาจะอยู่หรือจะยิงลิงจะอยู่ ครูบาเอาลิงเนี่ยสองตัวมันอีกสิบปีครูบาต้องอยู่ในกรง เพราะลิงมันต้องอยู่ข้างนอกไง ใหม่ๆมันลิงอยู่ในกรงเพราะมันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็กวนครูบาแหละครูบาก็ต้องทำกุฏิแล้วก็ทำกรงล้อม ครูบาต้องคิดไกลๆเจ้ รีบเอาไปปล่อย เลยบอก แล้วแม่ชีบอกจะเลี้ยงหมาบอกเอาแม่ชี เลี้ยงหมาแม่ชีจะอยู่หรือจะหมาจะอยู่ มันเป็นภาระ
อืม
มันต้องคิดไกลๆมันเป็นภาระเข้าใจไหม
ครับ อ๋อเป็นภาระครับ
มันต้องคิดไกลๆคิดเอามาเลี้ยงเออด้วยความรักก็จริงอ่ะ
อืม
แต่ไม่ดูว่าเหตุข้างหน้ามันจะเป็นยังไงไง
ครับ บางทีมันก็รักแหละอาจจะสร้างปัญหาให้คนหมู่มากนะครับ
โอ้โหสร้างปัญหาให้คนแถวนั้นยาวไกลเลยตุ
ครับ
เอาลิงสองตัวเนี่ยสิบปีกี่ตัวล่ะ
เอาเป็นฝูงนะครับ
ยี่สิบปีกี่ตัวล่ะ
โอ้โหยึดวัดนะครับ
โอ้โห คนแถวนั้นน่ะอยู่ในกรงหมดเลย
<laughs>
ลิงไม่อยู่ข้างนอก
ครับ
รถก็อยู่ไม่ได้
โอ้โห
รถจอดก็ต้องหากรงใส่รถอีกอะ
ครับ
ประมาณนั้น
โอ้โหญาติโยมก็ไม่กล้าเข้าวัดเดี๋ยวกลัวลิง
ไม่
โอ้โห หลวงตาคะทำไมการรักษาจิตถึงยากมากๆเลยหนูรักษาไม่ค่อยจะได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่มีใครรักษาได้หรอก
ครับ
ยกเว้นพระอรหันต์ ยกเว้นผมไม่เกิดแล้ว
ครับ
โอ้มันไว มันทำไม่ฝึกไม่ฝึกมันเนี่ยมันไวถ้าเราฝึกมันมันก็จะค่อยๆอยู่นะ
อืมครับ
เนี่ยเราอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่กับไตรสรณคมเนี่ยเราจะได้มีความรู้พิเศษหลายด้านไง เพราะท่านมีอยู่แล้ว ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนไม่มีหรอก เจ้าในอดีตปัจจุบันและอนาคตอ่ะ ท่านเรียนมาก่อนเรามาเรียนเนี่ยเรียนเรียนพุทธศาสตร์เนี่ยเรียนเรื่องกรรมเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรียนเรื่องนรกเรื่องมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ
แต่เพียงแต่เอาจิตเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับท่านนะ แค่นั้น ไม่ต้องไปเรียนมากแล้วไม่ได้อ่านหนังสือ อยู่กับพระเนี่ยบอกมันก็รู้ทุกเรื่องนั่นแหละ บางเรื่องเองรู้เลยก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
ก็ได้แต่รู้แล้วก็แผ่ไปแค่นั้นเอง ก็จบ
อ๋อ อ๋อ
ท่านที่เราว่ารู้ตัวรู้อ่ะ ไม่ใช่รู้แล้วก็เสือกแล้วก็เผือกไปเรื่อยนะ เฮ้ยคุณต้องตายพรุ่งนี้แล้วเนี่ยโดนกระทืบแน่นอนเลย รู้ได้ยังไงโอ้
ครับ
สุดไม่ได้
อืม
คือบางเรื่องมันก็พูดได้บางเรื่องก็พูดไม่ได้
ครับ หลวงตาบอกช่วยก็ช่วยโดยที่ไม่ต้องให้เขารู้ไม่ต้องบอกเขานะ
ถูก
ครับ อืม เอ่อ เจ้านายเห็นหนูนะแล้วก็ยืนตกใจอยู่นะครับหลวงตาเขาบอกว่า เห็นหัวหนูเนี่ยอยู่ๆก็เป็นดอกบัวแล้วพอดูอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นหัวพระพุทธรูปนะครับ
ก็ดีแล้วแสดงว่าหัวเราอะอยากเป็นพระเจ้าไง
อ๋อ
เราคิดนะ
ครับ
คิดอยากอยากเป็น หัวเราอยู่อยู่กับพระนะ
ครับ
อยู่กับไตรสรณาคม
โอ้
เขาก็เห็นหัวเราก็เป็นพระแหละ
เจ้านายเขาเห็นได้ไงนะทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยได้สวดมนต์อะไรครับ
มันไม่จำเป็นหรอกคนอารมณ์สบายสบายมันก็เห็นนะ
ครับ อืม
มันไม่จำเป็นต้องสวดมนต์คนไม่มี คนโล่งๆอ่ะ
ครับ
คือจิตเขาตอนนั้นสบายสบายอ่ะ
ครับ
เออ ความสบายเกิดจากเขามีความสุข
อ่าครับ
ใช่ไหม มีไม่มีคลื่นรบกวน
ครับ
อารมณ์เขาก็เลยเบาก็เลยสบายตอนนั้นอ่ะเขาเลยเห็นแวบๆเขาไม่เห็นนาน
อืม ครับ
แล้วจะเห็นอีกก็ไม่เห็นอีกแล้ว <laughs> ยกเว้นไปฝึก
ครับ หรืออาจจะเป็นหลวงปู่หลอกให้เขาเจริญความเชื่อความศรัทธาเจ้านายอาจจะเกิดความเชื่อ
ประมาณน่ะแล้วแต่
อ๋อครับ
แล้วแต่
อืม อ่าอยู่ต่างประเทศนะครับหลวงตาแล้วก็ มักจะไปวัดบ่อยทุกครั้งที่ไปวัดแม่ชีก็จะให้อาหารกลับบ้านมาทุกครั้งเลยเนี่ยทีนี้หนูก็เป็นกังวลว่าเออหนูจะกินได้ไหมมันจะมันจะผิดไหมอะไรมันจะบาปหรือเปล่า
มันผิดตรงไหนเขาให้ทาน ที่แม่ชีให้มันเหลือ
ครับ
มันเหลือแม่ชีไม่รู้จะให้ใคร พอดีเราไปก็เลยโอ้แม่ชีช่วยหน่อย
ครับ
เอาไว้เขาก็บูดนะ
อ่า
เออ
มันก็เป็นประโยชน์ต่อนะครับ
โอ้บางวัดนี่ เวลามีงานเนี่ยต้องเอารถปิกอัพไป ให้โรงเรียนนะ แจกอะ <laughs> หลวงตาสมัยหนุ่มๆก็ประจำ
ครับ
หลวงพี่ไงว่าเป็นจ่าไง ปลากระป๋อง ไข่เค็มอย่างเงี้ย แล้วก็กล้วยหอมอย่างเงี้ย นะ <laughs> ท่านก็ บิณฑบาตมาท่านก็ทิ้งไว้อะ เราก็เสาร์อาทิตย์เราก็ไปเอามากิน นะแล้วก็กิน ไข่เค็มกับ กับกล้วยหอมเคยกินไหมโจ๊กไข่เค็มกล้วยหอม
โอ้ไม่เคยสูตรนี้ครับ
โอ้สุดยอดเลย ลองกินดู
ครับ
อาจารย์โล
คือกล้วยหอมคำหนึ่งไข่เค็มคำหนึ่งครับ
ถูกต้องเลย ไข่เค็มกับกล้วยหอม
โอ้
ไม่ลองก็ไม่รู้
ครับ
หรือจะเอาก๋วยเตี๋ยวเมืองนะ
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนะ
เออ
เป็นไงครับ
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนะก็ มาม่าสองห่อ
มาม่าสองห่อ
ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง
ปลากระป๋องหนึ่ง
แล้วก็นกพิราบอีกหนึ่งกระป๋อง
อ๋อครับ
ใส่ด้วยกันอุ่นร้อนๆนะเราเคยกินไหม ไม่เคยต้องลองแล้วล่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> แล้วก็ผักกาดดอง
เรารสไม่ต้องเติมอะไรนะ
พอดีเลยครับ
มันพอดีเลย
เราต้องใส่น้ำปลากระป๋องน้ำผักกาดดองลงไปด้วย
ถูกต้องเลยฮะ
โอ้โห
ใส่น้ำเติมไปอีกหน่อยนึง
ครับ
แล้วร้อนๆนะ
อือหื
โอ้
อ หิวนะครับ <laughs> อ่า เวลาสวดมนต์รอบสองทุ่มครึ่งเสร็จนะครับหลวงตาแล้วก็อธิษฐานหลังสวดมนต์เสร็จนะครับ สังเกตว่าทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะครับมันจะมีเสียงจิ้งจกจากไหนไม่รู้มาร้องเกือบทุกครั้งที่เราอธิษฐานเนี่ยครับ
เอาจิ้งจกก็บอกเอาโชคดีแล้วขอให้สำเร็จไง
ครับ
มันก็จะสาธุในใจเลยไง
โอ้
สาธุนะขอบคุณนะจิ้งจก ต้องบอกเขาเลยนะ สำเร็จตามที่ตามที่ท่านร้องนะ
อ๋อ
ถ้าไม่สำเร็จท่านอยู่ไหน
<laughs>
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไม่รู้ร้องมาจากไหน
ครับ อืม
มันต้องไวมันต้องไว
ครับ
ไม่ไวไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเผื่อในการข้างหน้าเราที่ฐานถ้ามันไม่ได้มันไม่กล้าร้องไง ใช่ไหมล่ะ
ถือว่า confirm แล้วนะครับอ๋อ
ใช่ confirm นะเนี่ยได้นะจิ้งจกโอเคสาธุ
อ๋อ อีกวันหนึ่งไม่ร้องอีกเลยครับ อ่าแล้วทุกครั้งที่กล่าวคำถวายชีวิตกับหลวงปู่นะครับ มันจะมีอาการตื้นตันใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาทุกครั้งที่เรากล่าวคำถวายชีวิตกับหลวงปู่เลยครับ
ก็ดีแล้วท่านรับไปแล้วไง
ครับ
ขอสตังค์ได้เลยนะ
อ๋อ เรื่องของการอธิษฐานนะครับหลวงตาการที่เราอธิษฐานเป็นใหญ่หรือเคยอธิษฐานเป็นหน่อพุทธภูมิแล้วเราเปลี่ยนคำอธิษฐานนะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นอธิษฐานเป็นหน่อพุทธภูมิใหม่ได้หรือไม่นะ
ได้ฮะถ้ายังไม่ไปหน้ามาหลัง
ครับ
เบื่อเบื่ออยากอยาก
อื
ได้อยู่นะแต่ถ้าถ้าคนไปนานๆแล้วเขาไม่กลับแล้วฮะ
ม ครับ
เพราะเขาที่ฐานหลายภพชาติแล้วก็ไม่กลับ คนด่านนี้ใหม่เดี๋ยวก็กลับไปกลับมาอยู่นะ
อ๋อเหมือนยังไม่แน่ใจยังไม่ชัดเจน
ยังไม่แน่ใจอยู่
ครับอืม
มันก็เหมือนกันล่ะท่านว่าเองจะอธิษฐานใหญ่หรือเล็กหรือน้อยเองก็เกิดเกิดตายตายเหมือนกันนะ เออถ้าเองอธิษฐานใหญ่มันก็ใหญ่หน่อย เองอธิษฐานใหญ่ในอนาคตเองก็ทำเล็กๆไม่เป็นเรื่องยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มเองก็เองเอง
ครับ
ผ่านไปเลยท่านบอก เพราะเองทำเรื่องใหญ่ เองปรารถนาใหญ่เรื่องเล็กมันเล็กๆทีนี้เองในอนาคตเองจะเกิดไม่เกิดเองก็ลาได้ท่านบอก
ครับ
เองก็ลาไป
เรื่องพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องปรึกษาใครไหมหลวงตา
ว่าปรึกษาใครอ่ะ
เรารู้ด้วยตัวเอง
ปรึกษาตัวเองดิ
ครับ
ตัวเองนี่แหละเป็นหลักแล้วไปปรึกษาใครปรึกษาหมอดูเหรอ
อืม
เขาหลอกเอาสตังค์อะดิ
อ๋อหมอดูต้องเราต้องอธิษฐานอะไรดีปรารถนายังไงดี
โอ้โหตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง สวดมนต์ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ครับ อืม เราจะรู้เองตามเวลาที่เหมาะสมหรือมันจะบอกตอนไหน
รู้ดิไม่รู้เป็นไปไม่ได้เราเรียนทุกวัน
ครับ
เราสวดมนต์ทุกวันเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญทุกวันเนี่ยไม่รู้เป็นไปได้ยังไง ยกเว้น เรียนมั่งไม่เรียนมั่ง
ครับ อ่า ที่หลวงตาบอก ตายแล้วไม่ต้องเข้าท้องไปเกิดเลยเนี่ยครับมันฝึกยังไงนะครับ
โอ้สวดมนต์ไปก่อนเถอะ ก็เข้ากับคนตายดิ
ครับ
คนตายในโลกมันตายทุกวันนะ
อ๋อ
ตายในป่าตายในเขาอายุ ยี่สิบสามสิบมันเยอะแยะไป
ครับ
ท่านมีฤทธิ์อยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ที่ท่าน เกิดกับคนตายอ่ะท่านแวบไป แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
อึดใจนะ ลมหายใจเขาออกก็ถึงแล้วไง
ครับ
ท่านก็ไปปรับธาตุปรับขึ้น ส่งวิญญาณให้มันปรับธาตุมันเอามีของมีพิษออกท่านก็ซ้อนเข้าไปเลยไง
ครับ อ๋อ
ท่านก็เกิดเลยไง
แต่อย่างเราเรามา
ร่าง ร่างที่ท่านอยู่ก็
หายไป
ก็ไม่หายค่อยๆหาย ค่อยๆ
ครับ แต่อย่างเราเราไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นนะแค่เลือกท้องได้ก็เก่งแล้วนะ
มันจากการฝึก นี่แหละเนี่ยการเนี่ยฝึกฐานเนี่ยท่านเรียกว่ากรรมฐานเนี่ย
ครับ
กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตจิตมีฐานน่ะ มันจะไปเรียนแยกไปไหนก็ได้เรามีฐานแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องทนน่ะถ้าอยากได้ฐานเนี่ยต้องทน ทนทำความดีไงทนฝึกไง มันก็กินนอนสวดมนต์นั่นแหละ อย่างน้อยๆคนที่มาที่นี่ ในอนาคตโอ้ก็จะ <coughs> ที่นี่จะล้างเนี่ยก็ โอ้ ฝึกให้คนเป็นพระเจ้าเป็นพระปัจเจกเป็นพระอรหันต์ประมาณได้ที่ไหนเรา ประมาณไม่ได้หรอกเพราะฟรี
ครับ
คนก็มาฝึกไง พอเขา มีทรัพย์มั่งเขาก็มา support ได้
ครับ
พวกที่ไปไปเขาเข้าออกออกเนี่ยเขารู้ว่าที่นี่คือ เจตนาคือต้องการฝึกให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ มนุษย์วิญญาณหรือมนุษย์ฝึกเข้าใจในฐาน
ครับ
เข้าใจในพุทธศาสนา
อ๋อ
เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรมเข้าใจนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องพวกเนี้ยลองคิดดูนะเข้าใจแล้วเนี่ย <laughs> เขาต้องมีประโยชน์กับตัวเองแน่นอน
ครับ
แล้วเขาก็มีประโยชน์กับการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต เขาจะต้องนึกถึงที่นี่แน่นอน
อืมครับ
อืม เขาก็ต้องมาช่วยแน่นอนอืม เพราะเราบริการฟรีไง
ครับ คือทุกที่ทุกสาขาที่หลวงตาสร้างเป็นสถานที่ฝึกที่สร้างประโยชน์
ใช่
ไม่มาสร้างโทษให้กับใคร
ถูก
ครับ
ที่ท่านมาหาเรื่องกันเองมันไม่เกี่ยว
มันเป็นไปได้ไหมครับหลวงตาว่าบางคนอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแล้วมาเจอกันปะกันณที่แห่งนั้น
แม่มีฮะ ที่แม่ชีเนี่ย
อ๋อ
ตีกันเลยอ่ะ
ไปกันเลยครับ
เย็บสิบเอ็ดเข็มอ่ะ
แม่ชีนะครับ
ใช่แม่ชีกับแม่ชีเจอกัน
โอ้โห
ตอนแม่ชีลอยจำได้ไหม หม้อเนี่ยหม้อเนี่ยหม้อไฟฟ้าเนี่ย ใส่หัวอะไรเย็บสิบเอ็ดเข็มมีดูดิ
อือหือ
เจ้ากรรมนายเวรแท้ๆแล้วนะ เอาให้ตายแน่นอน แม่ชีคนนั้นยังอยู่นะตุ๊
ยังอยู่ครับ
เจออยู่ ยังเจออยู่วันนั้นไปเจอที่ที่สัมปตองเอ้าแม่ชีนี่ยังอยู่เนี่ยแต่แม่ชีอีกคนหนึ่งที่ทำเนี่ยหายไปแล้วไม่รู้ไปไหน
อ๋อ
แม่ชียังบวชอยู่องค์นะ
ครับคนที่โดนสิบเอ็ดเข็มครับ
ยังอยู่ฮะ
แข็งแกร่งนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะนั้น อยู่กับตัวเองอะดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับใคร
ครับ หลวงตาถึงบอกใครจะยังไงก็ช่างเรามาฝึกตัวเอง่
ใช
ครับ
เรามาฝึกให้เรียนรู้ไง รู้จริงๆเดี๋ยวเขาก็มีคนมานิมนต์เราไปหรอก นิมนต์ไปเป็นผู้นำ โอ้มีสาขาเยอะในอนาคต
ครับ
มีทั้งต่างประเทศนู่น
โอ้โห เพราะคนต่างประเทศไม่ว่าจะยุโรปหรือที่ไหนก็ตอนนี้สวดจักรพรรดิกันเพิ่มมากขึ้นนะครับครับ
สวดเยอะฮะ จีนก็เยอะฮะ
จีนโหยิ่งแถวเอเชียจีนลาวแถวเวียดนามนี่เพียบนะครับ
เยอะฮะ เพราะมันฝึกง่ายเข้าใจง่าย มันตามสภาพ หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนง่ายๆไม่ได้สอนยากอะไรถ้าทนได้ก็โอเคสาธุ ถ้าทำได้นะพ่อเถอะ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน
เราจะรู้ได้ยังไงครับหลวงตาว่ากรรมฐานแบบไหนมันเหมาะกับเรานะครับว่าเราทำแล้วมันจะไปได้นะครับ
รู้นะพูดถึงบางคนไปหลายวัดนะ เยอะมากเลย มาอยู่นี่ก็เออค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ต้องทำอะไร ไม่มีใครมาใช้เรา วัดอื่นเขาใช้ใช้นะทุ ไม่ชีเนี่ยใช้ทำนู่นทำนี่อะไรทั้งวันแหละ ที่นี่ไม่ได้ใช้อะไรไง ที่ถ้าเมืองหน้าเนี่ย ก็เหมือนกัน มีหน้าที่กินนอนสวดมนต์อย่างเดียว
ครับ
มันเป็นกรรมฐานกลางๆอนุสติเนี่ยอนุสติสิบนะ ตามระลึกถึงบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อนำมาเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ตามระลึกเฉยๆนะ เอาขึ้นท่านมาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะ ในการฝึกเนี่ย เราต้อง กองทัพเดินด้วยท้องนะตุ ใช่ไหม ถ้าท่านฉลาดเนี่ยท่านก็จะ <laughs> ได้ทรัพย์มา มาบริหารชีวิตของท่านถึงไม่มากก็น้อยเนี่ยศาสตร์เนี้ย แต่ท่านจะ เข้าไปถึงได้ยังไงประมาณนั้นท่านต้องก็ จิตท่านอยู่ต้องอยู่กับจักรพรรดิหรืออยู่กับหลวงปู่ อยู่กับบุญอยู่กับการ แผ่เมตตาเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้อะเองอยู่ตรงเนี้ยเองอยากได้อะไรก็ได้อยู่กับพระเนี่ยเราไม่ไปไหนเพราะท่านมีอยู่แล้ว เองก็จะนึกออกว่าจะทำยังไงดีประมาณนั้น ก็เลยไม่ไปไหน <laughs> ง่ายดี
ครับ